ลูกพี่ คุณหนูบ้านไหนกันนะเรียบร้อยจังแม้แต่เต้นรำก็ไม่เต้น คุณหนูใหญ่ ได้เวลาออกไปสูดอากาศข้างนอกแล้ว สวยจริงๆด้วยแฮะ สวยก็สวยอยู่หรอกแต่ผู้หญิงแบบนี้น่าเบื่อชะมัด ลูกพี่เราติดกับแล้ว ถอยทันที มีไส้ศึกปะปนเข้ามาแล้วทุกคนตาไวๆกันหน่อยอย่าทำให้งานเลี้ยงแตกตื่น ใครน่ะ ออกไป ถ้าไม่อยากตายก็หุบปากซะ ถ้าไม่อยากตายก็ปล่อยมือ หลบไป แม้แต่ปืนยังใช้ไม่เป็น อย่าขยับ เธอใช้ปืนเป็นเหรอไม่สำคัญหรอก อีกเดี๋ยวพวกมันก็ไล่ตามมาแล้วไปทางนี้ ขอบคุณมาก ปืนกระบอกนี้ถึงจะคู่ควรกับฝีมือยิงปืนของเธอกุลสตรีงั้นเหรอ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานฉลองบรรลุนิติภาวะของลูกสาวผมเชิญทุกท่านทานให้อร่อยดื่มให้เต็มที่นะครับ คุณหนูเสินสมกับที่เป็นดาวเด่นแห่งเจียงโจวจริงๆท่านเสินช่างมีวิธีอบรมสั่งสอนลูกสาวได้ดีจริงๆ ท่านเสิน งานเลี้ยงวันเกิดมาเห็นเลือดนี่ไม่เป็นมงคลเท่าไหร่นะครับเรื่องมั่นหมายของสองตระกูลเราเอาไว้ค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันครับ คราวหน้าข้าต้องส่งคนมาเฝ้าให้มากกว่านี้ประมุขหลินท่านเดินช้าๆนะครับ ตระกูลหลินนี่คือตระกูลอันดับหนึ่งของเจียงโจวเชียวนะท่านเจ้าคะตกลงใครกันแน่ที่คิดจะทำร้ายตระกูลเสินของเราคะให้ข้าดูนะต้องเกี่ยวข้องกับเสินชูถังนางสารเลวนั่นไม่มีทางไม่เกี่ยวข้องยายตัวซวยนี่อาหนิง ป้าเจ้าท่านคะ คุณหนูใหญ่ไปไหนแล้วคะเมื่อกี้คุณหนูใหญ่ยังอยู่ในห้องนอนอยู่เลยค่ะแล้วก็หายตัวไป เสินชูถังไม่มีปัญญาขนาดนั้นหรอกหรือว่านางไปสมคบคิดกับผู้ชายป่าเถื่อนที่ไหนคิดจะหนีไปแล้วใช่ไหม รีบไปตามคุณหนูใหญ่กลับมาให้ข้าค่ะ ชูถัง เอาล่ะอย่าหุนหันพลันแล่น ท่านอเล็กเรียกหาข้าหรือคะ โยเวย เซินชูถังแกกล้าดียังไงมาทำลายงานฉลองบรรลุนิติภาวะของข้าแกนี่มันเก่งขึ้นเยอะเลยนี่สู้ให้แกกับพี่สาวแกไปอยู่ด้วยกันซะเลยดีไหม คืนนี้ไปไหนมาข้าอยู่ในห้องปักผ้า ของขวัญมั่นหมายให้โยเวย เพียงแต่ว่าเป็ดแมนดารินเล่นน้ำปักไปได้แค่ครึ่งเดียวแกนางสารเลวพี่หลินเฟิงจะต้องแต่งงานกับข้าแน่นอนพอแล้ว รีบพาลูกสาวกลับไปพักผ่อนที่ชั้นสองซะนางจิ้งจอกไปเถอะเหมือนกับพี่สาวจิ้งจอกของแกไม่มีผิดยั่วยวนพ่อของข้าไร้ยางอาย พี่สาวของเจ้าคิดถึงเจ้ามากนะ พี่หญิงท่านเป็นอะไรไป ข้าอาหนิงเอง ท่านพี่ตาของท่านเป็นอะไรไปรีบหนีไปไม่ต้องห่วงข้าแล้วรีบหนีไปอาหนิง ไม่นี่แค้นนี้ไม่ชำระก็ไม่มีที่ให้หนีเข็มกลัดล้ำค่าขนาดนี้ทำหายไปได้ยังไงกันเรื่องที่เกิดขึ้นคืนนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าใช่ไหม ข้าไม่รู้ ดี ดีมาก เจ้ารู้ไหม คนที่แต่งงานกับแม่ของเจ้าในปีนั้นควรจะเป็นข้าพ่อของเจ้าต่างหากที่แย่งความรักไปดวงตาของชิงยวนเหมือนพ่อของเจ้าเกินไปไม่ดีเลย แต่เจ้าไม่เหมือนกันเจ้าเหมือนกับแม่ของเจ้า เป็นผลงานศิลปะที่สมบูรณ์แบบ ข้าจะให้วิญญาณของเจ้ากับดวงตาของชิงยวนไปอยู่เป็นเพื่อนแม่ของเจ้าใต้พิภพ พรุ่งนี้ที่ภัตตาคารเสียงเหอ จะมีตระกูลผู้ดีที่มีชื่อเสียงกับตระกูลเซินของเรา เจ้ากับโย่เวยไปร่วมงานเลี้ยงด้วยกันอย่าลืม กฎระเบียบ ข้าทราบแล้วท่านอาเล็ก ลูกพี่สืบได้แล้วครับการซื้อขายของพวกมันวันนี้อยู่ที่นี่พวกเฒ่าหัวงูนั่นเจ้าเล่ห์เกินไปคนที่จับได้ที่บ้านตระกูลเสินคราวก่อนไม่ยอมปล่อยปากแข็งไม่ยอมรับโดยเฉพาะประมุขตระกูลเสินนั่นรอให้สู้กันเมื่อไหร่ปู่จะยิงมันให้ตายในนัดเดียวเลยปากแข็งไม่ยอมรับเหรอมีแต่ปากของคนตายเท่านั้นถึงจะปากแข็งไม่ยอมรับได้จริงสิคนที่อยู่ในงานเลี้ยงตระกูลเสินคราวก่อนมีข่าวคราวบ้างหรือยังข้าบอกแล้วว่าไม่มีจริงๆอีกอย่างนะที่นี่ก็ไม่ใช่จิงโจวแล้วก็ไม่เคยได้ยินว่าคุณหนูคนสวยบ้านไหนเรียนยิงปืนซะด้วย เป็นถึงรองผู้บัญชาการทหารแม้แต่เรื่องแค่นี้ก็สืบไม่ได้ไปสืบต่อให้ข้าถ้าสืบไม่ได้เจ้าก็ไปพร้อมกับเจียงโจและพวกเท่านั้นไปเป็นอาหารปลาด้วยกันซะอย่าเลยขอรับ เจอแล้ว เซินชูถังแกตายแน่ นางจิ้งจอก แม่คะนางสารเลวชั้นต่ำนี่มันช่างกำเริบเสิบสาร เซินชูถังคนนี้เก็บไว้ไม่ได้แล้ว โยเวยออกไปข้างนอกให้ระวังภาพลักษณ์ด้วยระวังจะโดนลงโทษนะ โยเวย นี่คุณหนูบ้านไหนกันสวยขนาดนี้เดี๋ยวไปร่วมงานเลี้ยงด้วยกันนะนี่คือพี่สาวคนดีของข้าเองเป็นกุลสตรีเชียวนะ โยเวยข้าดื่มเหล้าไม่ได้ โชคดีที่ข้าใส่ยาทั้งสองแก้ว มา คุณหนูเซินยินดีที่ได้รู้จัก ท่านพี่ท่านเป็นอะไรไป นายน้อยเว้ยข้าจะพาท่านพี่ขึ้นไปพักผ่อนข้างบนสักครู่ห้อง306ได้ เล่ห์เหลี่ยมสกปรกสิ้นดีลูกพี่ นิสัยเรียบร้อยอ่อนหวานหรือว่าให้ข้าไปช่วยคุณหนูเซินดีไหมครับ ลูกพี่ท่านจะไปไหนครับวีรบุรุษช่วยสาวงาม ปล่อยตัวมั่วสุมกับผู้ชายกลางวันแสกๆหน้าตาของตระกูลเซินเราถูกนางลูกอกตัญญูเซินชูถังนี่ทำเสียสิ้นแล้วถ้าอย่างนั้นก็ให้ทุกคนดูดีกว่าความจริงของเรื่องนี้หากว่ากล่าวหาคุณหนูเซินผิดไปก็คงจะไม่ดีนัก นี่มัน คุณหนูใหญ่เซินช่างเสียสละเพื่อคุณธรรมจริงๆภาพสวัสดสดๆแบบนี้หาดูได้ยากนะยังไม่รีบไปเปิดผ้าห่มอีกครับพอแล้ว อาหนิงทำผิดย่อมต้องถูกลงโทษสถานหนักอยู่แล้วเจ้าอยากจะโวยวายให้คนอื่นรู้กันทั่วหรือไงโอ้ยท่านพี่เจ้าคะ ท่านดูสิคะว่าท่านตามใจชูถังจนเคยตัวเป็นยังไงแล้ววันนี้จะต้องสั่งสอนนางสักบทเรียน เร็วเข้า นี่มันคุณหนูรองเซินไม่ใช่เหรอนี่ทำไมถึงเป็นโยเวยแล้วคุณหนูใหญ่ล่ะถ้าข้าไม่รู้ถ้าเห็นแค่เซินโยเวยพานางขึ้นมารีบไปหา พ่อคะ ทำไมถึงเป็นเจ้าไม่ใช่ว่าบอกให้ข้านอนกับเซินชูถังหรอกเหรอพ่อคะ ท่านพ่อฟังข้าก่อนไม่ใช่แบบนี้นะคะเป็นเพราะนางสารเลวเซินชูถังนั่นวางแผนใส่ร้ายข้า เจ้ายังอับอายไม่พออีกใช่ไหม รีบพาตัวลูกเนรคุณนี่กลับไปท่าน พ่อคะฟังข้าก่อนทั้งหมดเป็นเพราะนางสารเลวเซินชูถังนางสารเลวนั่นทำร้ายข้าวางยาขืนใจเซินโยเวยเจ้าคิดว่าข้าโง่หรือไงท่านพี่เรื่องนี้ต้องมีความเข้าใจผิดแน่ๆค่ะท่านดูสิว่าท่านสอนลูกสาวดีๆแบบไหนออกมาตอนนี้ตระกูลใหญ่ทั่วทั้งเจียงโจวรู้กันหมดแล้วว่านางไปมั่วกับเว่ยหยวนแล้วหน้าตาของตระกูลเซินข้าจะเอาไปไว้ที่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่นะคะท่านพ่อฟังข้าก่อนค่ะไม่ใช่แบบนี้นะคะเซินซิวหมิงท่านถึงกับเพื่อนนางสารเลวนั่นมาตีลูกสาวของข้าพอได้แล้ว คุณหนูรองไม่รักนวลสงวนตัวพาตัวไปลงโทษตามกฎของตระกูลท่านพ่อ ท่านพ่อเชิญขอรับคุณหนูรอง ท่านเจ้าค่ะท่านเจ้าค่ะไม่ดีแล้วเจ้าค่ะท่านเจ้าค่ะมีเรื่องอะไรถึงได้ตื่นตระหนกขนาดนี้สินค้าล็อตนั้นที่ท่าเรือปินไห่ถูกตระกูลเสียปล้นไปแล้วเจ้าค่ะเจอตัวคุณหนูใหญ่หรือยังเจ้าค่ะคุณหนูใหญ่ก็ถูกลักพาตัวไปด้วยเจ้าค่ะที่จริงแล้วเจ้าไม่ได้สลบไปใช่ไหมคุณหนูใหญ่เซิน ไม่ใช่กุลสตรีผู้บริสุทธิ์หรอกเหรอลองทายดูสิหากเจ้ากล้าทำเรื่องไม่ดีต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ คือเจ้า คุณหนูเซินแทงข้าไปหนึ่งดาบยังไม่พอตอนนี้ยังคิดจะยิงข้าอีกนัดงั้นเหรอยังไม่พออีกเหรอข้ายิงเจ้าอีกนัดก็ได้ ดูเดือดดีนี่รู้ไหมว่าข้าคือใคร ข้าไม่สนใจเซี่ยเหิง เซี่ยเหิง เขาคือผู้บัญชาการทหารเซี่ยแห่งจิงโจวที่เซินซิวหมิงพูดถึงตอนนี้คิดจะไปไหนท่าเรือปินไห่ฝั่งตะวันออกหนีออกจากบ้านเหรอ ให้ของขวัญตอบแทนเจ้า เซี่ยเหิง ทำแบบนี้อย่างโจ่งแจ้งลักพาตัวลูกสาวของข้าไปเจ้าไม่คิดว่ามันไม่เหมาะสมหรือไงมีอะไรไม่เหมาะสมงั้นเหรอถ้ายังไม่แต่งงานนางก็ยังไม่ออกเรือนไม่แน่ว่าข้าอาจจะต้องเรียกท่านเซินว่าท่านพ่อตาสักคำก็ได้เซี่ยเหิง ที่นี่ไม่ใช่จิงโจว เซินซิวหมิงละครฉากเด็ดเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ว่ามาสิมีเงื่อนไขอะไร รายชื่อไส้ศึกที่เหลืออยู่ในตระกูลเซี่ยส่งมาให้ข้าแล้วก็สินค้าพวกนี้ก็เป็นของพวกเราด้วย เซี่ยเหิง อย่าได้คืบจะเอาศอก ไม่อยากให้เหรอ ได้สิ หุบปาก ข้าตกลงกับเจ้า เท่าแก่เสินช่างใจกว้างจริงๆ เซี่ยเหิงข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ลูกสาวของข้าถูกเลี้ยงดูอยู่ในห้องหอมาตลอดไม่เคยพบเจอคนนอก อย่าทำให้นางตกใจกลัวล่ะนั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว คิดจะผิดสัญญาเหรอ ข้าเสียแค่คิดจะแทนท่านส่งคุณหนูเซินกลับบ้านเกรงใจกับข้าทำไมกันเล่าท่านพ่อตาเจ้า ปล่อยข้าลง พอใจหรือยังสินค้า2ลำเรือบวกกับไส้ศึกตระกูลเซี่ยของขวัญตอบแทนชิ้นนี้ท่านผู้บัญชาการทหารเซี่ยพอใจไหมพอใจแน่นอนพอใจเป็นพิเศษเลย ธรรมเนียมจุมพิตมือของชาวตะวันตก คือข้าสงสารเจ้าหรอกนะ ส่งข้ากลับตระกูลเซิน เดี๋ยวก่อน เมื่อไหร่จะได้เจอกันอีก อาจจะพรุ่งนี้ หรืออาจจะ ไม่ได้เจออีกเลย เซินชูถัง ชูถังคุกเข่าลง สมคบคิดกับผู้บัญชาการทหารรังแกน้องสาวนี่ไม่ใช่สิ่งที่กุลสตรีพึงกระทำ พอแล้ว พยุงคุณหนูใหญ่ขึ้นมา หรือว่าช่วงนี้ข้าให้อิสระกับเจ้ามากเกินไปแม้แต่ผู้บัญชาการทหารเซี่ยยังโปรดปรานเจ้าไม่เกี่ยวกับท่าน เจียงยง พาคุณหนูชิงยวนเข้าห้องฉุกเฉิน เจ้า ข้าขอโทษท่านอาเล็กข้าจะเชื่อฟัง ไม่ได้ทำเจ้าบาดเจ็บใช่ไหม พรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลรักษาซะแล้วก็ไปดูพี่สาวของเจ้าด้วย ขออภัย ขอโทษขอโทษ คุณหนูใหญ่ระวังคำพูดและการกระทำด้วย ท่านพี่ ท่านเป็นอย่างไรบ้างท่านพี่ไม่ใช่ว่าท่านพี่หายดีแล้วหรอกเหรอทำไมยังเป็นแบบนี้อยู่ท่านลุงหยงข้าขอร้องท่านละท่านรีบไปตามหมอมาดูท่านพี่เถอะท่านลุงหยงท่านดูนางสิ คุณหนูใหญ่งั้นท่านก็อยู่ที่นี่อย่าเดินไปไหนมั่วซั่วนะ ท่านพี่ เป็นยังไงบ้างเขาไปแล้วหรือยังท่านลุงหยงไปแล้วรีบลุกขึ้นเถอะ เป็นยังไงบ้างพวกเขาตีเจ้าหรือไม่ข้าไม่เป็นไรท่านพี่พวกเราใกล้จะออกจากที่นี่ได้แล้ว พี่จิงสิงจัดการเป็นอย่างไรบ้างตั๋วเรือไปจิงโจวตอนบ่ายโมงข้าเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องเงินพวกเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงจิงสิง ปีนั้นข้าตั้งใจว่าพอกลับจากเรียนต่อต่างประเทศจะไปหาท่านลุงเซินเพื่อสู่ขอเจ้าไม่นึกเลยว่าพอกลับมาก็ได้ยินข่าวร้ายของท่านหากไม่ใช่อาหนิงที่เสี่ยงตายติดต่อกับข้าข้าคงคิดว่าทั้งชีวิตนี้จะไม่ได้เจอเจ้าอีกแล้วเซินซิวหมิงนี่มันไม่ใช่คนจริงๆเขาหลงรักท่านแม่พยายามจะสังหารท่านพ่อแต่กลับไม่นึกว่าท่านแม่จะสละชีพบังกระสุนแทนท่านพ่อส่วนข้า ดวงตาทั้งสองข้างเหมือนกับท่านพ่อเขาก็เลยเซินซิวหมิงจะต้องตายอย่างไม่เป็นสุข ชิงยวน อยู่สวนหลังบ้านมา5 ปีลืมกฎระเบียบไปหมดแล้วหรือไงยังจะกล้าพาน้องสาวทำเรื่องไม่ดีอีกเหล้าดีๆไม่ดื่มจะกินเหล้าลงทันใช่ไหมเปิดประตู